สวัสดีครับ จะมาแนะนำการใช้งานตัวโปรแกรม hiptime สี่จุดศูนย์ นะครับ ซึ่งตอนนี้จะเกี่ยวกับการสร้างข้อมูลวันหยุดประจำปีนะครับ ข้อมูลวันหยุดประจำปีอันนี้ที่เราจะสร้างก็อาจจะเช่นวันหยุดตามเทศกาลต่างๆ เช่นเทศกาลสงกรานต์ เทศกาลปีใหม่นะครับ ข้อมูลตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่กรอกไปหรือว่าเราไม่ใส่ไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปเรียกดูรายงานตัวนี้นะครับ มันอาจจะทำให้ข้อมูลที่เราดูครับ อาจจะเป็นวันหยุดของเขา ซึ่งมันอาจจะขึ้นว่าเป็นขาดงานให้เขาครับ มันอาจจะขึ้นเป็นโน้ตตัวสีแดงขึ้นมาให้ เราจึงจำเป็นที่จะต้องใส่ให้กับพนักงานครับ เพื่อที่จะแจ้งว่า อ๋อ วันนี้เป็นวันเทศกาลต่างๆครับผม การที่เราจะเพิ่มวันหยุดประจำปีเข้าไปนะครับ ให้เราเลือกเมนูทางแถบด้านซ้ายครับผม ซึ่งจะมีเมนูว่าข้อมูลวันหยุดประจำปีนะครับ ให้เลือกดับเบิลคลิกเข้ามาครับ เมื่อเราเข้ามาสู่หน้าต่างเมนูนี้แล้วนะครับ ให้เราเลือกไปที่ทางด้านบนครับผม เพิ่ม เมื่อเราเพิ่มแล้วนะครับ มันจะมีบรรทัดบนสุดเลยที่เป็นวันที่หยุด ให้ให้เราใส่วันที่ที่เราจะเริ่มหยุดตามเทศกาลนะครับ อย่างนี้ผมจะใส่เป็นวันที่ สิบสาม เมษายน สาเหตุในการวันหยุดเราอาจจะพิมพ์ว่าวันสงกรานต์นะครับ เสร็จแล้วเราทำการกดบันทึกครับ อันนี้เราจะต้องสร้างเป็นวันต่อวันนะครับ จะไม่สามารถใส่เป็น สิบสามถึงสิบห้า เป็นวันสงกรานต์ได้ เราจะต้องเพิ่มไปทีละวันแบบนี้ครับผม แล้วก็เพิ่มอีกวันหนึ่ง วันที่ สิบสี่ เป็นวันสงกรานต์ เพิ่มเข้าไปเรื่อยๆครับผม ตรงนี้สร้างได้เรื่อยๆ ไม่จำกัด สามารถสร้างใส่ล่วงหน้าแล้วก็ย้อนหลังได้ครับผม แล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆครับผม แต่ถ้าเกิดอย่างนี้เรามีทำการพิมพ์ผิดนะครับ เราสามารถแก้ไขได้ก็คือเราจะแก้ไขตรงไหนนะครับ เราเลือกคลิกไปที่เราต้องการที่จะแก้ไข และกดปุ่มแก้ไขทางด้านบนครับ แล้วก็สามารถแก้ไขได้ครับ แก้ไขเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกครับ ระบบก็จะแก้ไขให้เรา ถ้าเกิดว่าวันไหนที่เราคีย์ผิดเข้าไปนะครับ เราก็สามารถที่จะลบได้ อย่างอันนี้ผมสมมุติคีย์ผิดขึ้นมาเป็นอันนึงนะครับ ขอโทษนะครับ เราคีย์ผิดขึ้นมาแล้วกดบันทึก เราต้องการที่จะลบมันนะครับ แล้วก็กดคลิกที่วันที่เราคีย์ผิดขึ้นมา แล้วเรากดลบทางด้านบนครับ แล้วก็ตอบ yes เพื่อยืนยันการจะลบมันนะครับ วันที่เราคีย์ผิดขึ้นมาก็จะถูกลบออกไปนะครับ